อาเลียใจเย็น พี่รู้ว่าเธอสงสัยปราเกียร์ แต่คนทุกคนเนี่ยมันก็เหมือนว่าร้ายครอบครัวของเรา แล้วถ้าเกิดว่าไม่เจอแหวนในกระเป๋าปราเกียร์ล่ะ
จะไม่เจอได้ไงล่ะพี่ ก็ฉันเพิ่งเอาไปใส่ในกระเป๋ามัน ตอนนี้แหละที่ปราเกียร์จะถูกกระชากหน้ากากต่อหน้าทุกคนเช้าโชว์
วันมั่นของเธอวันนี้ ก็จะเป็นวันที่แม่สีตานะถูกเฉดหัวออกไปสินะ
แน่นอนที่สุด
ก็เอาเถอะ
เสียใจด้วยพี่เราต้องทำแบบนี้เริ่มที่ใครก่อนดี
เออเออคือ เริ่มที่ฉันก่อนก็ได้เลยจ้ะ
ฉันก็ด้วยค่ะ
ถ้าครอบครัวคุณให้ความร่วมมือเราก็ไม่มีปัญหา
เจอแหวนแล้ว ทำไมคุณทำแบบนี้ ต้องการอะไร เงินเหรอ หรือคุณอยากจะล้มงานมั่นของพวกเขา
นี่อะไรกันน่ะ แผนเปิดโปงปาเกียร์ล้มเหลวได้ยังไงกัน แล้วฉันจะทำยังไงกับน้องสาวมันดีล่ะ ธนุ ทำไมเธอต้องมีพิรุธขนาดนั้น ถ้าแหวนอยู่ในกระเป๋าน้องสาวมันเราก็ยังเปิดโปงมันได้อยู่ดีใจเย็นก่อนได้ไหม ปราเกียร์เท่านั้นที่จะต้องโดน เธอแค่ enjoy ก็พอ enjoy ได้ไง ฉันอยากให้มันถูกจับคาหนังคาเขาแหวนเพชรก็มีอยู่ในกระเป๋าแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปดีล่ะ
ทั้งหมดนี่เป็นแผนร้ายของเธอสินะธนุ จงใจทำให้แหวนหาย แล้วอาลีก็รู้เรื่องด้วย
ธนุ sweetheart ผู้รับ ผู้รับ คือ ฉันกำลังบอกธนุว่าเรายังหาแหวนไม่เจอแบบนี้แล้วเราจะมั่นกันต่อได้ยังไงกัน ผู้รับฉันต้องการแหวน ทำอะไรสักอย่างสิ หาแหวนทีสิที่รัก ช่วยฉันหาแหวนทีนะ
หลานด่วนตำหนิเธอ โดยที่ไม่เช็คให้ดีก่อนได้ยังไง
ผมคิดว่าเป็นวงเดียวกันพอเจอก็เลยเออไม่ได้เช็คก่อนนะครับ ผมรู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้ผมผิดเอง ผมขอโทษนะครับ
ขอโทษแล้วหายเหรอดูเธอสิเสียใจแย่
ฉันสิเสียใจที่เธอรอดไปได้
เธอรู้สึกแย่ก็เพราะหลานไปทำให้เธอยิ้มสิ
แย่ก็ดีแล้วไง นี่แหละที่ฉันต้องการ
ไปทำให้เธอยิ้ม
อ่ะผมก็โทษเธอแล้วอ่ะ
นี่ภรรยานะไม่ใช่เพื่อน เธอต้องการความรักความเอาใจใส่ทำอะไรก็ได้ให้เธอยิ้ม ไม่อย่างนั้น
ผมรู้แล้วคุณอยากจะกลับบ้านเกิด
ใช่แล้ว
อืมก็ไปเลยสิ
ไปเลย
คุณย่าเนี่ยมีข้อแม้ตลอดเลย จะอธิบายยังไงดีนี่ว่าปราเกียเนี่ยยิ้มเด๋อจะตายโถ่เอ้ย ยิ้มสิ ไม่ใช่ในใจ ยิ้มบนหน้าเลย คุณย่าน่ะอยากให้ฉันทำให้เธอยิ้ม ดังนั้นเธอช่วย ทำให้งานมันง่ายหน่อย ถ้าฉันอารมณ์เสีย แล้วแม่เธอมาบอกให้เธอมาทำแบบเดียวกัน เธอจะทำไหมล่ะ ก็ต้องทำ ใช่อย่างนั้นแหละเด็กดี ไม่ยากเลยใช่ไหม เพราะว่าคุณน่ะเสแสร้งเก่ง เก่งมากๆ ไม่เอานะยิ้มสิ หึ ผมรู้ว่ายิ้มคุณเนี่ยราคาแพง แต่มั่นใจเลย คุณต้องได้ค่าตอบแทน คุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่ฉันให้โอกาสแล้วนะ ถ้าเธอถูกเปิดโปงเนี่ย ยิ้มเธอจะหายไป หายไปตลอดกาลเลย เร็วเข้าสิ ยายสีตา สวีทฮาร์ท คุณนี่ไม่ควรเป็นอาจารย์วิทยาลัยเลย ควรไปเป็นนักแสดงมากกว่า ที่รัก <laughs> อืม